ความรักและความจริงที่ชื่อว่าการพลัดพราก สวัสดีค่ะ ต้อนรับกลับสู่พุทธสแกนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สวยงามที่สุด และในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิต นั่นคือ ความรักและเงาของมันที่ชื่อว่าการพลัดพราก ลองนึกถึงภาพสองภาพนี้นะคะ ภาพแรกคือภาพของคนที่เพิ่งสูญเสียคู่ชีวิตที่รัก และอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตไป อย่างไม่มีวันกลับ ทุกอย่างรอบตัวดูว่างเปล่า หัวใจสลาย และโลกทั้งใบก็เหมือนจะหยุดหมุนไปพร้อมกับลมหายใจของเขา ภาพที่สองคือภาพของคนที่เพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม้จะเจ็บปวดและโกรธแค้น แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถเดินทางร่วมกันต่อไปได้อีกแล้ว ทุกย่างก้าวที่เดินจากมา เหมือนมีเศษแก้วที่มองไม่เห็น ทิ่มแทงอยู่ในใจ แม้ภาพทั้งสองจะดูแตกต่างกัน หนึ่งคือการจากเพราะหมดสิ้นอายุขัย สองคือการจากทั้งที่ยังมีลมหายใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอย่างน่าประหลาด คือความทุกข์ที่ฉีกกระชากหัวใจอย่างรุนแรง วันนี้เราจะมาสแกนความทุกข์ทั้งสองรูปแบบนี้ เพื่อค้นหาว่าอะไรคือต้นตอที่แท้จริงของมัน และธรรมะจะมอบยาขนานใด เพื่อเยียวยาบาดแผลที่ลึกที่สุดของหัวใจเราได้บ้าง สแกนที่หนึ่ง รากแห่งทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในความรัก ความยึดมั่น ในฐานะนักจิตวิทยาทางธรรม สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือ เราไม่ได้ทุกข์เพราะความรักค่ะ ความรักโดยตัวของมันเองเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นความปรารถนาดี แต่เราทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่น อุปทาน ที่มันแฝงตัวเข้ามาในความรักของเราโดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการว่า ความรักเปรียบเหมือนการที่เราได้ถือ ดอกไม้ที่สวยงาม และหอมที่สุดไว้ในมือ เรารู้สึกดี ชื่นใจ แต่ความยึดมั่น คือการที่เราเริ่มกำดอกไม้นั้นไว้แน่นขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความคิดที่ว่า ดอกไม้นี้เป็นของฉัน มันจะต้องสวยงามและหอมแบบนี้ตลอดไป ฉันรับไม่ได้ ถ้ามันจะเหี่ยวเฉา หรือมีใครมาเอาไปจากฉัน เมื่อเรากำแน่นเสียแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดอกไม้ เราก็จะทุกข์ค่ะ ถ้ามีคนมาดึงมันไปจากมือ จากเป็น เราก็จะเจ็บปวดเพราะแรงที่ยื้อยุดฉุดกระชาก ถ้าดอกไม้นั้นร่วงโรยไปตามกาลเวลา จากตาย เราก็จะเจ็บปวดเพราะในมือนั้นไม่เหลืออะไรเลย เห็นไหมคะ รากของปัญหาไม่ใช่ดอกไม้ แต่คือกำปั้นของเราเองที่บีบรัดมันไว้แน่นเกินไป สแกนที่สอง การรับมือ การจากตาย เมื่อต้องปล่อยมือเพราะกาลเวลา สำหรับความพลัดพรากในรูปแรก การสูญเสียคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น คือการที่เราต้องเผชิญหน้ากับกฎอนิจจัง ความไม่เที่ยงอย่างรุนแรงที่สุด เรายึดติดกับสุขเวทนา คือความสุขและความทรงจำดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน และเราไม่สามารถยอมรับความจริงได้ว่า ช่วงเวลานั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว ทางออกด้วยเลนแห่งธรรมะคืออะไร ยอมรับความจริงด้วยปัญญา ฝึกเจริญมรณานุสติ ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำความเศร้า แต่เพื่อยอมรับว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เหมือนพระอาทิตย์ที่ต้องตกดิน เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอ แปลเปลี่ยนความรักให้เป็นบุญกุศล ความรักที่เรามีให้เขาไม่ได้จากไปไหนค่ะ มันยังคงอยู่ในหัวใจเรา เราสามารถแปลเปลี่ยนพลังแห่งความรัก ความคิดถึงนั้น ให้กลายเป็นการทำความดี อาจจะเป็นการทำบุญตามความเชื่อ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการรักษาศีลภาวนา แล้วอุทิศคุณงามความดีเหล่านั้นให้แก่ดวงวิญญาณของเขา การทำเช่นนี้จะเปลี่ยนความโศกเศร้าที่ไร้ทิศทาง ให้กลายเป็นการกระทำที่เชื่อมโยงเรากับเขาไว้ด้วยสายใยแห่งบุญกุศล และมันคือการแสดงความรักครั้งสุดท้ายที่งดงามที่สุด สแกนที่สาม การรับมือการจากเป็น เมื่อต้องเลิกราเพราะหัวใจ สำหรับความพลัดพรากในรูปแบบที่สอง การเลิกราทั้งที่ยังรักหรือยังโกรธ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น คือการที่เรายึดติดกับทุกขเวทนา คือความรู้สึกเจ็บปวด โกรธแค้น และไม่พอใจ เรายึดมั่นในอัตตาของเรา ว่าฉันถูก เขาผิด หรือทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้ ทางออกด้วยเลนส์แห่งธรรมะคืออะไร ฝึกอุเบกขาต่อการกระทำของเขา คือการยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิด คำพูด หรือการกระทำของคนอื่นได้ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ คือการตอบสนองของเราเอง การพยายามจะเปลี่ยนเขาคือความเหนื่อยเปล่า แต่การเปลี่ยนมุมมองของเราเอง คือหนทางสู่ความสงบ ฝึกให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเอง ดังที่เราเคยคุยกันไป การให้อภัยไม่ใช่เพื่อเขา แต่คือการที่เราตัดสินใจ ตัดโซ่ที่ล่ามใจเราไว้กับความแค้น คือการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดของเธอ มาทำลายความสุขในปัจจุบันของฉันอีกต่อไป การให้อภัยคือการคืนอิสรภาพให้กับหัวใจของเราเอง บทสรุป รักอย่างไรให้หัวใจเป็นอิสระ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตาย ยารักษาแผลใจขนานเอกก็คือ ปัญญา ปัญญาที่เข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง และไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเลิกรัก แต่สอนให้เรารู้จักรักอย่างมีปัญญา คือรักและดูแลกันให้ดีที่สุดในปัจจุบันขณะ เหมือนการชื่นชมความงามของดอกไม้ในมือ โดยที่ไม่ได้กำมันไว้แน่น แต่ประคองมันไว้อย่างอ่อนโยน พร้อมที่จะเข้าใจและยอมรับเมื่อถึงเวลาที่ดอกไม้นั้นจะต้องร่วงโรยไปตามธรรมชาติของมัน นั่นคือความรักที่มอบอิสรภาพที่แท้จริง ทั้งแก่เราและแก่คนที่เรารักค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกันในวันนี้ หากเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ เพื่อมอบแสงสว่างนี้ให้ผู้อื่น และกดติดตามช่องธรรมะมาเล่า เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันในเรื่องราวครั้งต่อไปนะคะ